เช้านี้ขอแนะนำคู่มือแสวงหาความสุขลงกระเพาะอย่างง่ายๆด้วยหนังสือคัมภีร์พิชิตร้านอร่อยคิวยาวที่หาอ่านกันได้จากร้านหนังสือออนไลน์ 4dbook.com ค่ะ ในเล่มจะรวมร้านอาหารอร่อยๆในกรุงเทพทั้งอาหารคาวของหวานและของกินเล่นเช่นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เค็งย่านวรจักรร้านสเต็กสะอาดกับบรรยากาศแบบภัตตาคารจีนโบราณใกล้สี่แยกบ้านแขกหรือจะเป็นของหวานอย่างคุณจิ๋มขนมไทยห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าขนมปังครีมไข่เต่าเจียใช้ ของกินเล่นร้านยุ้ยเผือกทอดขนาดจิ๋วริมถนนมหรรณพหรือซูชิอรไทยแถวโรงพยาบาลศิริราช และไม่ได้มาบอกชื่อร้านอย่างเดียวนะคะแต่จะแนะนำกันแบบละเอียดว่าร้านอยู่ตรงไหนเดินทางอย่างไรเปิดกี่โมงราคาเท่าไหร่จุดขายอยู่ตรงไหนและทีเด็ดอยู่ที่เคล็ดลับการทานให้อร่อยรวมถึงเคล็ดลับพิชิตคิวยาวแบบไม่ต้องรอนานเมื่อเวลาคนเยอะค่ะ ใครอยากได้คัมภีร์เล่มนี้โลกยามเช้ามีมาแจกให้ส่ง SMS พิมพ์คำว่า 4DBook มาที่ 4838990 รับคูปองดาวน์โหลดฟรีรวม 5 รางวัลจะได้เอาไปใช้หาร้านอร่อยไว้ทานยามหิวกันค่ะ